สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้บ่าวอุบลคนโกนะครับ สิพาพี่น้องมาสับจิ๊บโป่มนะครับพี่น้องเนาะ ลมหนาวมาแล้วพี่น้อง หัวลมตองแล้ว จิ๊บโป่มกะกำลังจะออกนะครับเนาะ เอาแล้วครับ นี่ครับตัวหนึ่งเห็นไหมครับ เสือไฟนะครับ วิธีการสับนะครับเด้อ เราต้องสับลัดมันพี่น้อง สับลัดหูมันขึ้นมาฮ้อง มาแล้วครับ ตัวเป็นๆ ครับ อีกตัวครับพี่น้อง อีกตัวหนึ่ง ใกล้ๆ กันครับ โอ้ ว่าสิทันหรือบ่เด้อ อยู่ไสล่ะ ต้องแนมหาก่อนครับ คือได้ยินแต่เสียง ตัวคือบ่เห็น อ๋อ เราเจอแล้ว อยู่ไฟนะครับ จุ๊บ อ้าว มันเยี่ยมมากเลยซาร่า <laughs> โอ้ย ว่าถึงซาร่าเนาะ ซัดแฮตทริกใส่แมนยูเลย โอ้ย ตะลุตน เออ ดีดมือข่อย นี่แหละครับ วิถีอีสานนะครับผม ติดตามชมตัวต่อไปครับ เจอเป้าหมายนะครับ แต่ว่าต้องหันทางให้มันถูกครับ เห็นไหมครับ ครับ โอ้ อยู่นะครับ อยู่ครับผม หากินตามภาษา ไปตัวต่อไปครับผม กำลังมองหาเป้าหมาย เจอแล้ว โอ้ มันหก พี่น้องบ่เห็นดอก ไปใส่ละ ทันอยู่ ทันอยู่ เจอครับอีกตัวหนึ่งอยู่ใกล้กัน เจอแล้วครับ หก อยู่ไหมครับ อยู่ไหมครับ อยู่ครับ อยู่นี่ จิโปมันสิฮ้องหา ให้ตัวเมียมาหาครับ ตัวใดฮ้องเก่งก็ได้เมียหลาย เลยลองเนาะ เห็นบ่พี่น้อง ครับ นั่น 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 จะรุ่งไหมครับ จะรุ่งหรือจะร่วง อยู่ไหมครับ อยู่ครับ อยู่ ครับ โอ้ย เรียบร้อยครับ ไป เกาะติดสถานการณ์ต่อ อยู่ไสนอ อยู่หกแท้ โอ้ เราเจอแล้ว แม่สาวน้อย ทันไหมครับ ทันไหมครับ ทันครับ อย่างนี้ครับ ทันนะครับ อุ้ย เมาอย่างแขะ <coughs> อีกตัวครับ อีกตัว ไปตัวต่อไปครับ เป้าหมายอยู่ไหน โอ้โหย หวยบักใหญ่ แม่นบ่ แม่นเพิ่นละครับ แม่นเพิ่นละ ขาวๆ นั่นละ สงสัยมีตัวเมียแล้วครับ หวยใหญ่ จุ๊บ ทันไหมครับ อ้าว อย่างนี้ก็คงจะทันนะฮะ อุ้ย ครับจิ๊บโป่มนี่ต้องแต่หัวค่ำเลยพี่น้อง มันดึกจักหน่อยแล้วมัน เศร้าห้องนะครับ เราต้องเอาให้ทันนะครับ ช่วงนี้ อู้ อิหยังวะ โอ้ย หัวหญ้าพี่น้องเอ้ย เกือบละ เกือบละ ได้ยินเสียงแล้วครับ ได้ยินเสียงแล้วพี่น้อง ครับ โอ้โห ว่ามันอยู่ไส เอาฮูนี้บ่ออกครับ มีฮูอยู่แต่ว่าบ่ออก บ่ออกมาฮ้อง อ๋อ เราเจอแล้ว เราเจอแล้ว มันเยี่ยมมากเลยซาร่า ตัวบักใหญ่พี่น้องเอ้ย บีบมือข่อย ครับ ตัวต่อไปครับ พอแล้วครับ พอแล้ว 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 นั่น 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 อยู่ปลายนิ้วนะ อยู่ครับ อยู่ ฮู้อยู่ดอกว่ามันอยู่ แต่ว่าอยากถ่ายให้พี่น้องเบิ่งซื่อว่ามันอยู่นะครับ มุมกล้องบ่ได้นะพี่น้องเนาะ ตัวใหญ่ครับ ตัวใหญ่ จิ๊บโป่มนะครับเนาะ แต่ก็บ่ฮู้ว่าทางอื่นเพิ่นเอิ้นแนวใด แต่บ้านผมบ้านบ่าวอุบลนี่ จิ๊บโป่มนะครับ หรือบางคนเพิ่นเอิ้นจิโลง อันนี้ก็แล้วแต่บ้านเนาะครับเนาะ ครับ เบิ่งตัวต่อไปเลยครับ ตอนนี้ได้ยินเสียงนะครับ แต่ผมว่าตัวอยู่ไส เอ้า โอ้ย ให้ตายเถอะ มาไม่ทันครับพี่น้อง โอ้โหย ลงไปแล้ว มาช้าไปครับพี่น้อง เอาตัวใหม่ครับ ตัวใหม่ ไปกันต่อเลยครับ ฮอดหม่องนี้ โอ้ ว่าเสียงหยังนะครับ เสียงคือคนคุยกันนะครับ ทั้งๆ ที่เสียงหม่องนี้บ่มีคนอยู่นะครับเนาะ ว้า อ่ะ บ่มีหยังครับ ไปต่อ เรื่องไร้สาระนะครับเนาะ อาจจะหูแหว่ว <laughs> ไปต่อครับ ไปต่อ มันเซาฮ้องแล้วบ่ มันเดิกแล้วบ่ สับจิโปมนี่ ใช้เวลาแค่ครึ่งชั่วโมงครับ มีเวลาให้เราแค่ครึ่งชั่วโมงเท่านั้นนะครับเนาะ บ่ซั้นนี่มันสิบ่ทันมันเนี่ย มันสิลงไปก่อน มันสิเซาฮ้องก่อนนะครับ มันเดิก เห็นแล้วครับ เป็นแปนเลยครับ เป็นแปนเลยครับ นั่นครับ นั่นแหละครับ ถ้าบ่ทันก็ขุดนำโลดครับ มันแปนปานนี้ หนึ่ง สอง ทันบ่ครับแนวนี้ครับ ทันครับ ทัน มาตรฐานครับพี่น้อง บ้า ฝีมือบ่เคยตกเนาะ <laughs> ใส่สวยพี่น้อง ใส่สวยนะครับผม ไปต่อเลยครับผม กำลังสิเซาฮ้องแล้วล่ะ โอ้ ตัวนี้ลงในป่าเขาเลยครับนี่ ดีนะครับ ที่เขามันเป็นพันธุ์เขาบ่สูงนะครับ เขาเจ้าของนี่แหละ เขาคนอื่นก็บ่กล้าลงหรอก แสดงให้เห็นว่าฝนนะครับ จะเบิดแล้วนะครับ ธรรมชาติ ถ้าอยู่กับธรรมชาติ ธรรมชาติมันจะบอกเขาเองนะครับเนาะ แล้วจิโปมลงจากคันแทนะครับ ลงที่ต่ำนะครับเนาะ แสดงว่าฝนจะหมดแล้วนะครับ แต่ว่าก็บ่แน่นะ บางปีมันก็ท่วมคือกันนะ มันก็หนีขึ้นมาเทิงคันแทคือเก่ามันนะ แต่ว่าส่วนมากนะครับ มันจะเป็นแบบนั้นเนาะ อยู่ไสล่ะ ปุ้ย ขวยบักใหญ่เลย อยู่ทางไหนเนาะ ฮูมันออกทางเขาปะ โอ้ย ใบไม้ปกไว้พี่น้องเอ้ย บ่เห็นเลยทางออกทางเข้าปะนี่ ต้องเดาเอาแล้วครับ แสดงว่าทางนี้ สับมั่วๆ ครับ เพราะว่าใบไม้มันปิดอยู่นี่ นี่ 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 ลองเดาครับ โอ้ย มันก็แม่นแท้ แม่นหม่องใดวะติ เต็มเต็มลำเขาข่อยขาดพี่น้องเลย โอ้ แม่นหลาย แม่นหลายพี่น้องเอ้ย เต็มลำเขาเลย นิ่งบาดนี้ โอ้ ให้ตายเถอะซาร่า โอ้ โอ้ย เหตุการณ์เช่นนี้ไม่น่าเกิดขึ้นเลย ไปต่อครับ ไปต่อ ได้ประมาณ 20 กว่าตัวแล้วครับ 20 กว่าตัวนี่ก็อิ่มแล้วครับ คันไผกินบ่โผเนาะ กินบ่คำใหญ่ ภาษาอุบลนะครับ ว่าคำโผนะครับเนาะ แต่ทางสกลเพิ่นเอิ้นคำโปมนะครับ ลงไฮ่นาอีกแล้วครับพี่น้อง มาลุ้นต่อเลยครับว่าจะได้ไหม เป็นจะได บ้า เขาก็บ่ค่อยงามหรอกพี่น้อง เพิ่งเอาอีกแล้ว ใบไม้ปกอีกแล้วพี่น้อง ใบบักใหญ่เลยบาดนี้ เพียงได้เลยบัดที่นี่ ใบบักใหญ่เลยครับนี่ ที่ใต้ใบตองนี่แหละ แล้วล่ะ แนมบ่เห็นเลยว่ะ บ่เห็นทีบเห็นแดนเลยบัดนี้ จากประสบการณ์เนาะครับเนาะ ขวยมันจะใหญ่ ขวยมันจะใหญ่ทางนี้เนาะ ขวยใหญ่ทางนี้ แสดงว่าฮูมันจะมาทางนี้นะครับ นี่เรียบร้อยแล้ว ลงไปแล้ว จากประสบการณ์นะครับ ฮูมันจะลงมาทางนี้ คิดว่าประสบการณ์ล้วนๆ เด้นี่ คันบ่แม่นก็หน้าแตกคือว่าล่ะ นั่น ถูกต้องแล้วครับ ถูกต้องแล้วครับ เป็นไงครับ จากประสบการณ์ เพราะว่าทางนี้มันดินแห้งนะครับเนาะ ทางนี้มันดินแห้ง โอ้ย ต้องขอโทษ ขอไปเอาเสียมสีนะครับเด้อ นะครับ เราก็จะว่าคุยประสบการณ์มากกว่า 20 ปีนะครับเนาะ หากิน นี่ครับ ฮูมันจะลงมาทางนี้นะครับเนาะ เอ้า ไม่เป็นไรครับ บ่ขุดดอกครับ อยู่ป่าเขาค้านขุด ตัวใหม่ครับผม โอเคครับ มื้อนี้คงสิได้ส่ำนี้ล่ะ เพราะว่ามันก็ <coughs> เสียงฮ้องมันก็ลดลงแล้วนะครับเนาะ เพราะว่าทั่วบริเวณนี้ เสียงฮ้องมันก็ลดลงแน่แล้วนะครับ ก็บ่ว่าเบิดถึงขนาดว่าบ่ได้ยินนะครับ ยังมีอยู่ กะบ่หลายนะครับเนาะ สำหรับค่ำคืนนี้นะครับ บ่าวอุบลขอ จบการ หา จิ๊บโป่มส่ำนี้เนาะครับเนาะ อันนี้ฮั้วนะครับ บักบวบ เป็นนำฮั้วนะครับ ปลูกหญ้าไว้งัว ในพื้นที่มันเป็นประโยชน์ครับพี่น้อง ครับ บักบวบครับ บักบวบน้อยครับ บวบหอมนะครับเนาะ อ้าว ใกล้สิได้กินแล้ว โอ้ย ปลูกไว้หลายอยู่ ครับผม เดี๋ยวพบกันใหม่ครับในคลิปหน้านะครับเนาะ จะใดก็กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ด้วยครับเด้อ เป็นกำลังใจ ให้เฮ็ดคลิปต่อๆ ไปนำครับ ขอบคุณครับ